ตอนนี้ต้องถือว่าโลกในเสี่ยงภัยสงครามมาก มีความขัดแย้งใหญ่กันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ คือขั้วนาโต้กับขั้วองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีประเทศต่างๆเข้าเกี่ยวข้องร้อยร้อยกว่าประเทศ
อืม
มีประชากรที่เกี่ยวข้องอยู่อยู่ด้วยเนี่ยห้าหกพันล้านคน เกือบทั้งโลกนะครับมันเป็นเรื่องสถานการณ์ใหญ่มาก
อืม
ก็ได้แต่เป็นของใหม่ว่าผู้หญิงเป็นจะมาเป็นผู้แข่งประธานาธิบดีคนแรกก็ได้ข้อนี้ข้อเดียว
แปล อืม
แต่ว่าทำอะไรได้หรือมีความสามารถทำอะไร
อือฮึ
แล้วโลกกำลังอยู่ในยุคสมัยที่มีความขัดแย้งและขัดแย้งใหญ่นะครับ ตอนนี้ต้องถือว่าโลกในเสี่ยงภัยสงครามมาก มีความขัดแย้งใหญ่กันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ คือขั้วนาโต้ กับขั้วองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีประเทศต่างๆเข้าเกี่ยวข้องร้อยร้อยกว่าประเทศ
อืม ค่ะ
มีประชากรที่เกี่ยวข้องอยู่อยู่ด้วยเนี่ยห้าหกพันล้านคน เกือบทั้งโลกนะครับมันเป็นเรื่องสถานการณ์ใหญ่มาก และความตึงเครียดก็เกิดขึ้นหลายสมรภูมิมันไม่ได้สงครามเดี่ยวแล้ว มันเกิดขึ้นในยูเครน ซึ่งก็มีนาโต้สามสิบกว่าประเทศเข้าร่วม มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง ซึ่งมีประเทศโอเปกยี่สิบเอ็ดประเทศเข้าร่วม มันเกิดขึ้นในแปซิฟิก ซึ่งประเทศรอบแปซิฟิกทั้งหมดก็เข้าร่วม มันเกิดขึ้นในใกล้กับหลังบ้านสหรัฐคือในลาตินอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็มี เจ็ดแปด ประเทศเข้าร่วม นั่นก็หมายความว่าสงครามเนี่ยมันความขัดแย้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับร้อยกว่าประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่มีโลกมนุษย์เป็นต้นมา
อยากรู้ว่าเป็นที่ตัวบุคคลหรือเขามีแนวนโยบายของพรรคอยู่อะคะ
คือมันมีนโยบายอเมริกาเนี่ยมีนโยบายสามระดับนะครับ อันแรกเรียกว่านโยบายระดับ Deep State หรือมือที่มองไม่เห็น อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลง คืออเมริกาต้องครองความเป็นเจ้าในโลก
คือไม่ว่าใครมาเป็นประธานาธิบดี
ครับ และต้องใช้ยุทธศาสตร์ความขัดแย้งและสงคราม อันนี้ไม่ว่าใครมาต้อง
อืม
สองร้อยกว่าปีนี้ไม่หนีออกไปจากนี้นะครับ
อ๋อ
นั่นเป็นนโยบายระดับ Deep State ระดับชาติที่ยั่งยืนที่สุด อันที่สองนโยบายระดับพรรคก็ต้องขึ้นต่อยุทธศาสตร์อันนี้
อา
แต่อาจจะมีจะปลีกย่อยเฉพาะพรรคนะครับ
อืม อืม
เช่นในเรื่องของสิทธิสตรี
อืม
ความรักข้ามเพศ หรือเรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยนี่ในระดับพรรค
อืม
อันที่สามก็ระดับตัวบุคคลระดับประธานาธิบดีจะเน้นไปทางไหน
อ๋อ
ซึ่งก็มีแค่นี้
เออ
แต่ว่าในส่วนก็ต้องขึ้นอยู่นโยบายหลัก คือยุทธศาสตร์ความขัดแย้งและสงคราม
อืม
ซึ่งตรงนี้ยุทธศาสตร์ความขัดแย้งและสงครามมันก็มีสองมิตินะครับ มิติสงครามร้อนหรือสงครามเย็น ถ้าจะสงครามร้อนก็
อืม
ก็เลือกพรรคพวกของไบเดน แต่ถ้าเลือกสงครามเย็นก็เลือกทรัมป์
อ้อ แปลว่าต่อให้เปลี่ยนมาเป็น แฮร์ริส เนี่ยก็
เป็นสงคราม
ร้อน
ก็ร้อนกับร้อน เพราะเขาต้องอยู่ใต้อานัตนี้ไม่มีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
และผมเชื่อ Deep State เนี่ยเขายัง back ฝั่งนี้อยู่นะครับ
อ๋อ
ไม่เห็นเลยว่าเขาการทุจริตเลือกตั้งเกิดการเลือกตั้งสหรัฐนี่ไม่มีใครเชื่อว่าทุจริตนะครับ สมัยทรัมป์เนี่ยมีการพิสูจน์พบว่ามีการทุจริตสารพัดเรื่องเลย
อืม
รัสเซียยังมาช่วยทำเลย
นั่นก็หมายความว่ามีกระบวนการที่มีเกิดการทุจริตขึ้นอย่างใหญ่โต
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเพื่อจะเอาเลือกตั้งเนี่ยแหลมคมมากในสหรัฐนะ
เมืองโคชินรัฐคาเลลาโอ้โหโรคระบาดเยอะมากเขาใช้ผักก้านตองเป็นยารักษาที่อินเดียเขาเรียกว่ายามหาระงับพิษผักก้านตองบอกคุณเบนเลยกินก็ได้ทาก็ได้อยากจิ้มน้ำพริกก็ได้แต่โอ้โหโคตรคาวแต่ถ้าไม่ชอบอย่างนั้นดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh